จังหวัดยะโสธ
ครับมีน้ำ
ร
ที่นะครับ
หมักใช่ไหมครับ
พบปะเยี่ยมเยียนประชาชนนะครับ
สารบำบัดน้ำเสียอ่า
เราสิ่งสำคัญ
ค่ะจาก
สรรพคุณยังไง
เนี่ยเรา
สถานีพัฒนาที่ดิน
เอ่ย
มิติใหม่ของท่านนะครับนะว่า
ยโสธรนะคะ เรามีสารบำบัดน้ำเสียและขจัดกลิ่นเหม็นในฤดูหรือว่าน้ำหลากน้ำไหลนะคะ
ท่านพยายามลงไปใกล้ประชาชนให้มากที่สุดนะครับ ลงไปสัมผัสความเดือดร้อนความทุกข์ของประชาชนให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
แล้วก็จะมีสัตว์เป็นตัวที่กำจัดไข่ยุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ในนโยบายของรัฐบาลนะครับในทุกม็อบนะฮะที่มาอยู่ที่กรุงเทพวัน
แจกให้กับทุกท่านใส่จังไดคะ
วิธีใช้
นี้ไม่ว่าจะเป็นม็อบพีมูฟนะครับหรือม็อบที่
วิธีใส่ค่ะ
วิธีนำกลับไปใช้นะคะคือตามร่องน้ำห้องน้ำห้องส้วมหรือที่มีน้ำขังนะคะ
กระทรวงเกษตรเมื่อวานก็เพิ่งยกเลิกไป นะครับ วันนี้เนี่ยนโยบายของรัฐบาลนะครับที่
ให้เราไปหยดเลยแต่ถ้าในบริเวณที่มียุงชุมน้ำ
มอบหมายลงมาที่ ท่านผบตรและลงมาที่ผมเนี่ยนะครับ นะม็อบ
น้ำขังนิดหน่อยให้ละลายน้ำแล้วไปราดไปรดนะคะจะทำลายไข่ยุงด้วยค่ะ
ม็อบทุกม็อบนะไม่มีการใช้กำลังสลาย นะครับแต่อย่างใด นะครับแล้วผมเองรับผิดชอบงานด้านความมั่นคงนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมี
นะเพราะฉะนั้น ม็อบทุกม็อบวันนี้ไม่มีการใช้กำลังสลายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ข้าวหอมมะลินะครับรวมถึงเครื่องปรุงต่างๆนะครับปลากระป๋องนะครับ
แต่เราขอร้องว่าให้ชุมนุมโดยความสงบนะครับและเป็นไปตาม
เพื่อช่วยเหลือเยียวยากับพี่น้องประชาชนชาวบ้านทรายงามนะครับ
พรบชุมนุมสาธารณะซึ่งวันนี้ ม็อบต่างๆเขาก็ดำเนินการด้วยความเรียบร้อยนะครับนะแล้วก็
แล้วก็ยังจะมี ชุดเครื่องยังชีพนะ
ไม่ได้มี
ครับผม
คะให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ประชาชนเยอะนะครับส่วนม็อบพีมูฟเนี่ย
ส่วนด้านหน้าล่ะคะ
วันนี้ม็อบทุกม็อบที่มาก็เป็นม็อบที่เป็นความเดือดร้อนของเขาจริงๆนะครับ
ด้านหน้ามี ข้าวหอมมะลินะครับ
มีข้าวหอมมะลิตาบ้างไฟมีน้ำ
ซึ่งท่านนายกท่านรับทราบนะครับ
ครับ
ปลาร้าแม่เผานะคะ
นะเพราะฉะนั้นในส่วนม็อบพีมูฟเนี่ยผมเองก็คุยกับ
ด้วยความห่วงใยจากธกสนะครับ
พี่ประยงนะครับ อยู่ตลอดนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราผมเองคุยติดต่อกับพี่ประยงโดยตรงตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องการสลายไม่มีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ ในการติดต่อกันโดยใกล้ชิดระหว่างผมกับแกนนำนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่ให้มีมือที่สามเข้ามาสอดแทรกนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องการไปปล่อยกระแสข่าวว่าจะมีการสลายต่างๆนั้นไม่จริงนะครับนะผมยืนยันว่าไม่ไม่เป็นความจริงนะครับแล้ว วันนี้ผมเองก็ทำงานร่วมกับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะท่านผู้ว่าการตำรวจนครบาลหนึ่งนะครับนะก็กำกับดูแลใกล้ชิดนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมกลับไปตอนเย็นพรุ่งนี้ทราบว่าจะมีม็อบสมัชชาคนจนนะครับนะมาของ ของคุณบารมีนะครับซึ่ง ซึ่งเป็นแกนนำนะครับเราก็พูดคุยกันตลอดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้แต่เพียงแต่ว่าเราก็ขอให้อยู่ในพื้นที่นั่นเองนะครับนะเพื่อไม่ให้การจราจรนั้นติดขัดนะครับ
อย่าเพิ่งลุกไปใส่เด้อพ่อแม่พี่น้องของแจกล่าลุกไปใส่เด้อ
ช่วงนี้มีช่วงนี้มีม็อบเยอะกังวลอะไรไหมไหมพี่
ก็ไม่กังวลเพราะว่าม็อบเข้ามาแล้วก็ไปนะครับพอพอเขาได้รับพอได้ยื่นข้อเรียกร้องนะครับแล้ววันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านให้ความสำคัญนะครับจะสังเกตนะครับว่าในพื้นที่อุบลราชธานีเนี่ยผมอยู่กับท่านเนี่ยเมื่อวานหนึ่งวันเต็มๆนะฮะท่านลงไป ไปพบประชาชนเองหมดนะครับนะท่านไม่ให้ปิดกั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราตำรวจเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้ทำหน้าที่อะไรนอกจากการดูให้เรียบร้อยดูความปลอดภัยแล้วเราก็ไม่ได้ไปปิดกั้นประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เห็นคือ
ค่ะ ค่ะสำนักงาน แป๊บนึงนะคะด้านนู้นกำลังสัมภาษณ์กันอยู่นะคะ
ท่านนายกเนี่ยพยายาม ลงไปพบประชาชนให้มากที่สุดเพื่อจะรับทราบความเดือดร้อนเหมือนกันเพราะฉะนั้น ขนาดไกลเนี่ยท่านนายกยังมาเลยอันนี้ม็อบไปถึงหน้าทำเนียบเนี่ยท่านท่านยิ่งรับรู้ปัญหาง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ตำรวจเองก็มีหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยหนึ่งข้อแรกนะครับไม่ให้ใครมาทำร้ายม็อบได้นะครับนะสองให้เขามีความปลอดภัยสามจะลดสุขาให้นะเราเราให้เขาอยู่แล้วให้สะอาดนะครับนะแล้วก็ให้เขาสะดวกนะครับเอ่อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ดูแลให้เขาอุ่นใจนะสิ่งสำคัญก็คือในการที่ผมไปพูดคุยกับม็อบล่าสุดนะครับก็จะเห็นภาพนะครับเราใช้ความจริงใจนะครับวันนี้ก็ ก็เป็นเพื่อนมนุษย์เหมือนกันนะฮะเขามาเพื่อความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นแน่นอนถ้าเขาเดือดร้อนเขาก็ต้องมาหารัฐบาลนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่มีอะไรที่น่าตกใจนะครับนะไม่มีความรุนแรงแล้วก็ไม่มีการไปสลายนะครับนะครับผมครับผมมากนะครับครับ
อย่าเพิ่งลุกไปไส